ค่ะไม่ขายสลิมค่ะ ดิฉันไม่ขายสลิม สลิมมีตังซื้อไหมถามก่อนมีตังซื้อเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวแถมให้ฟรีนะแต่ว่าไม่ใช่แถมของกินแถมส้นตีนเกลียดมากเลยอีพวกเนี้ย ถ่วงความเจริญน้ำชิมเลยใช่หนูชิมเลย คนคือยังติดโควิดแล้วไม่ได้ไปติดบนหัวคุณ พ่อเธอค่ะ มั่น ตังในบัญชีมีก่อนหรือเปล่า200ค่ะใครสนใจพริกกอดทอด ไม่ใช่พริกกอดทอดกูรู้ค่ะที่มึงหัวเราะมึงทำอะไรมันกูไม่ได้หรอก มึงจะไปตรวจสอบ มึงจะไปตรวจสอบมึงจะคุยประวัติกูมึงก็ทำไม่ได้เพราะกูไม่เคยทำเหี้ยหาเหวเหี้ยอะไรที่มันไม่ดีพวกนิโกชอบกินแบบนี้ฮ่ามึงไม่มีอันจะกินกับอีดอกทองอีแวด อ่านชื่อมึงถูกก็ขออภัยนะแต่กูหมายถึงมึงอะค่ะสลิมแดกขี้ค่ะ โง่อีดอกกูเข้าใจแล้วว่าทำไมอะมึงกินอะไรเข้าไปแล้วไม่เคยถึงหัวสมองมึงเลย เพราะมึงโง่ มึงไปแท็กมึงมาเลยนะกูชอบมากเลย แล้วไม่ต้องมาหัวเราะ นิโกชอบกินแบบนี้ <laughs> กูเจ็บไหม จะมีกร210 บาทเท่ากับหนึ่งกูเจ็บไหมมึงเห็นหน้าไหม มึงเห็นหน้ากูไหมว่ากูเจ็บหรือเปล่าอีสลิม มึงด่ากูว่านิโกกูโตมาด้วยคำพูดนี้ค่ะ แล้วกูก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยกูยังกินข้าวได้แล้วกูก็ยังด่ามึงคล่อง จ้ะ อีจนเจ็บมากคำพูดนี้ถ้าใครด่ากูว่าอีจนเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย อีจนอีไม่มีข้าวกิน อีไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงสมอง ฟังกูไว้ดีนะแม่งด่ามันให้ชิบหายวายวอดด่าให้ตายไปข้างนึงเลย